หวัดดีครับมื้อนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่สี่ กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ งัวหลายครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันเสียงงัวหรือเสียงหวูดรถไฟเดี๋ยวนี้ ฮะ เสียงงัวหรือเสียงหวูดรถไฟเดี๋ยวนี้ <laughs> คือดังดีแท้พ่อใหญ่เกียรติ เสียงงัวหรือเสียงหวูดรถไฟเมื่อกี้นี่มีรถไฟบ่ใส่งัวครับแม่นบ่มึง
นี่เลยของผมบักเถิกงวดเนี่ยดอกครับนี่
เอาอัน เออส้มสองนี่บ่
แมนครับ
ทราเร่นี่นะ
ซาโลเล่
เป็นตัวพลูทั้งสอง
ครับ
ไปจังไหนล่ะเป็นคู่บ่หรือจังไหน
แมนแมนครับ
หรือแยก
สามหมื่นสี่คู่นี่ครับ
โอ้ คู่นี่นะ
แมนครับ
สามหมื่นสี่ เกือบคู่นี่นะ บ่แยกกันตัว
ก็แยกคือกันครับ
โอ้สองหารเลยบ่
แมนครับ
โอ้ สองตัวนี้สามหมื่นสี่นะครับถ้าแยกก็สองหารไปเลย <laughs> ตัวผู้นะครับถ้าเรนี่แหละสูงประมาณจักเม็ด สามสิบนี่แหละทั้งสองตัว
ครับ
เออเอา สามหมื่นสี่พัน ถ้าจะแยกก็สองหารไปโลดเนาะ
แมนครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
หกห้าสี่เจ็ด
หกห้าสี่เจ็ด
ห้อยเอบัวขาว
ห้อยเอฟ กุชินาราย เรืออำเภอบัวขาว เอาขอบคุณหลายๆครับ
นั่นน่ะเอาอีแดกน้ำแน่นั่นอีงามนั่นงัวงามงัวเลี้ยงนั่นครับ
อ๋ออันนั้นก็อันนั้นก็แม่นบ่ ตัวใหญ่น่ะ
แม่น
ของเฮาคือกันบ่
แม่นครับเศร้าสามแม่นั่น
เออได้ลูกจักตัวไป
ยังครับเขาหัวก็ผสม
โอ้เป็นแม่สาวบ่
ครับสิบกว่ามือนี่ละ
โอ้เป็นแม่สาวเศร้าสาม แม่สาวแม่สาว แม่สาวใหญ่จักหน่อยเด้อครับนี่ แม่สาวใหญ่แม่สาวใหญ่โอ้บวกมาหลายแท้ โอ้ยตกบวกแล้วบ่ <laughs> บวกหลายครับบวกหลายตกบวก แม่สาวใหญ่นะครับนี่ครับ สูงประมาณเมตรสี่สิบขึ้น สี่สิบบวกนะครับบักใหญ่ๆของห้อยเอฟ ของห้อยเอฟเมื่อกี้นี่ละนี่ สองหมื่นสามพันครับโอ้เบือเรื่องโอดต้นบักใหญ่ขาดี อืมเอา สาวใหญ่ครับสาวใหญ่ นะครับสองหมื่นสามพัน เอาของห้อยเอฟเด้อห้อยเอฟ น้ำกันแล้วครับอัน ซาโลเล่ครับบนห้อยเอฟเอาเบอร์เดียวกันเด้อ อันนี้ห้องผู้ใดครับครูนี่ บ่อยู่ห้องห้องเฮาบ่
ของคนแพงไหนไปส่งงัวอยู่
โอ้ไปส่งวัวอยู่ เจ้าของไปส่งวัวอยู่ ใส่ของเฮา โอ้น้ำกันบ่ ถ่ายแล้วเมื่อกี้นี่ของห้อยเอฟ เบอร์เดียวกันเนาะตัวแม่นั่น
ครับ
อะ
มาทอดทุกเกลือบูด ใช่
อันนี้
ทิมไม่ว่าเดี๋ยวนั้น
สิไปจังไดล่ะบาดนี้นี่
ไปได้ยี่รอเกลือบูดนั่น
คือเกือบบูดหัว <laughs> โอ้ยโอ้ย อืม อันของห้อยไดครับนี่
อันนี้ห้อยนัดครับเรียกเอาครับ
โอ้นี่น่ะแม่กับลูกนี่
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดครับ
โอ้แม่กับลูกลูกตัวผู้บ่
ลูกเถอะครับ
โอ้เอาตัวนี้ออกให้จังหน่อยตัวนี้ออกไหมนะตัวนี้ เออ ลูกตัวผู้เนาะ
ครับจ้าจ้าจ้า
เพิ่นเป็นหยังชาโลเล่บ่หรือหยัง
ก็รู้ครับก็มันผสมหยังมา
ผสมหยังมาออกชาโลเล่
ก็จัดคม
โอ้ เอาโค้มแปลกๆนะนี่แม่ไล่เสือนี่
จ้าจ้า
อืมคือซีแมนนั่นนะลูกตัวแรกหรือตัวสองเพิ่นล่ะ
ลูก สามตัวครับ
ฮะ
ลูกสามตัวครับ
อ๋อได้สามลูกบ่นี่
แมนครับ
อันนี้ตัวที่สามเพิ่นน่ะ
แมนครับตัวที่สาม
อ๋อแมนอยู่บ่เฮ้ย
แมนแมน
แมน <laughs> ว่าแม่นเพิ่นยังเป็นสาว ว่าเพิ่นยังเป็น
แต่ของงัวเพิ่นมาตัวสอง
โอ้ตัวสองเนาะตัวสอง โอ้ตัวที่สองเด้อเนี่ยเด้อลูกผู้เออตัวนี้นี่นี่ เป็น
งามเลยครับ
ชาโลเล่เนาะ
จ้า
อืมเอา งามเด้อเด้อแข้งขาไม่มี
นี่
อันนี้เท่าไหร่กว่านี่ ราคาเท่าไหร่กว่านี่
อันให้ผู้กองเพิ่นบอกราคาเท่าไหร่สุดๆรวด
จักใจกันเนาะ
เอา เอานี่บ่เจ้าของเหรอ
จ้า
โอ้นี่จะใช้เจ้าของ
เจ้าของเดี๋ยวที่ให้เพิ่นบอกเนี่ย
โอ้เอานี่นี่
เดี๋ยว
บอกกันขาดรถ
มันบ่หูจัก
ราคาเท่าไหร่
เอาซ้ำผมบอกหันละครับ
สาม สามหมื่นสอง
ครับ
เบอร์ไหนบัดนี้เบอร์น้ำกันบ่
เบอร์ผู้กองผม
เฮ้ยเอาคนแล้วผู้กอง
โอ้เบอร์เลย <laughs> เอามาสามหมื่นสองเด้อเนี่ยเด้อ แม่ลูก
ท้ายตัวนี้กันครับ
เออเอาตัวนี้แม่กับลูกคือกันนี่ ห้อยคืออ้วนท้วนเด้อเดี๋ยวนี้
แม่ลูกอยากได้หมื่นเจ็ดพันครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ครับครับนี่ทับเรียบร้อย
เออเออ เออ อันเป็นแม่ลูกเท่าไหร่ก่อนนั่น
แม่ลูกหมื่นหกครับ
บ่อนตัวที่เท่าไหร่ลูกเพิ่นน่ะ
อันลูกพันตัวที่สามครับ
โอ้ตัวที่สาม
ครับผมนี่ลูก
ตัวผู้เนาะ
ก็ทับด้วยครับ
เอองามตัวสันรูปรอตัวสัน รอรอ รอคือ รอคือ รอ
จะทั้งนี่
รอคือเจ้าของนี่แหละ เอ้ยรูปรอตัวนี้เนาะ
ห้อยนัดรอเนี่ยเขาว่าห้อยนัด
เออรูปรอ อันนี้ตัวตัวที่สองบ่
ตัวที่สามนี่ครับ
โอ้ตัวที่สาม
เมียน
อันที่สี่จะไปแล้ว
เมียน
เจ้าเจ้าเดือนอันที่สี่
การทับครับนี่
เออเจ้าเดือนแล้ว
อัน มันได้เดือนสิบเจ็ดมื้อ
โอ้ผ่านรอบผ่านรอบเอาเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อืมเอาสูงประมาณจักเม็ดเท่าไหร่งวดแม่นี่
เออมาร้อยยี่สิบบ่ครับ
เออร้อยยี่สิบแม่ลูกหมื่นเท่าไหร่ก็ แม่กับลูกหมื่นเท่าไหร่
ได้ได้หมื่นหกครับ
โอ้หมื่นหก
ส่งพร้อมครับเรียบร้อย
ส่งพร้อมหมื่นหกนี่ไปส่งให้พร้อม
ครับเรียบร้อยครับพ่อคอกเลยครับ
เจ้าที่อยู่หมองได้ไปส่งให้หมด
แม่นครับ
เออ อันนี้สามหมื่นสองนะอันแม่นี่ดำๆนี่ หมดเท่านี้บ่
เบิร์ตนี่ครับ
เอาเบอร์โทรครับบ้านนี้
อัน ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดครับผม
เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด
จ้ะ
มหาห้อยนัด
ห้อยนัด ตลาดกุดบ่าครับผม
อัน เอาบ่เป็นสมสะอาดบ่เนี่ย
สมสะอาดอยู่หน้าโรงงานน้ำตาลแต่ว่ามาขายงัวอยู่ตลาดกุดบ่าเขาครับ
เออ เออคุณว่าเอาแต่ว่าบ้านอยู่พุ่นละโรงน้ำตาลเด้อสมสะอาด
สมสะอาดครับหน้าโรงงานน้ำตาลครับผม
เออสองโคมมือนี่สองโคม
จะได้ จะได้งัวถือ
เออมาหาห้อย
ส่งงอนมองครับส่งมัดครับ
ส่งมดมาหาห้อยนัดเนาะ
เออเราจากไทยครับไปส่งตั้งเขมรก็ลบกัน
<laughs> เอาขอบคุณหลายห้อยนัดขอบคุณหลายครับ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายเด้อ
ครับผม
อ่าเอา ไปทางใดละบาดนี้ ไปทางใดคือมีแต่ขีดตมแต่นอบาดนี้ ห้อยไว้ ห้อยไว้ ได้หยังวะ
มีครับเนี่ยแม่ลูกครับแม่ลูกครับลูกตัวผู้นะ
ตัวนี้นะ เอาแล้วห้อยนัดเอาแล้ว นั่ง
พอได้พอได้ผมซื้อครับเนี่ยแม่ลูกแม่ลูกตัวดำนี่ครับ
เอาแล้ว
ซาโลไลแองกัส
เอาแล้ว
บ่แม่นแม่ลูกแองกัสเนี่ย
อ๋อบ่มันห้อยนัดบ่
เปิดหน้าท้องเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
สามสอง
เปิดเท่าไหร่
สามสอง
คือเปิดแพงเลยเศร้าหกกับพ่อแล้วโอ้
เออ
เศร้าสี่ห้าร้อยกับพ่อแล้วเว้ยเนี่ยเออ
เอาบ่ เอาเบิ้งสันเบิ้งเบิ้งสัน
โทรมาโหลด เออ เศร้าสี่ห้าร้อยก็พอแล้ว
โอ้
เออ ไปเปิดอะไรใครจะไปซื้อ
<laughs>
มันแม่นส่งห้อนหมองแน่นอน
กะยาก็ต้องผู้ใดไปซื้อ
เอาใหม่เด้อตัวนี้เด้อนี่
เศร้าสี่ห้าร้อย
แองกัสนี่ เศร้าสี่ห้าร้อยบ่ เออเอา เมื่อกี้ห้อยนัดว่าผิดเด้อ
เงินต้องหายากก็ด้วย
เศร้าสี่ห้าร้อยเนาะ
จ้า
ห้อยไหวบ่นี่
ครับ
เออห้อยไหวเนาะ
ไหวไหว
โอ้อันนี้เศร้าสี่ห้าร้อยลูกตัวที่
แมน
ที่สอง อืมลูกตัวที่สองว่าไปแล้วเอานี่ สองหมื่นสี่เด้อ
ผมมาตัดขายหรอกผมจะไปเปลี่ยนเขาครับเนี่ยผมก็ตัดขายหรอก
สองหมื่นสี่
เปลี่ยนเขาเนี่ย
เอาสองหมื่นสี่เด้อแม่แองกัสน่ะ ใส่บาทนี่
เช้าสี่ห้าร้อยได้
เออ เก้าสี่ห้าร้อยดำๆนี่
ตัวนี้วัวเนื้อเนี่ย
ฮะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้า
ซาโลเล่นี่
ชาโลเล่
หมื่นแปดพันห้าร้อย ซาโลเล่เม็ดเศร้าซาโลเล่บักใหญ่ หมื่นแปดพันห้าร้อย
วัวเนื้อวัวเนื้อ
บักใหญ่เด้อเอาตัวไหนอีกบาทนี่
พี่ดำไม่พออยากเจ็ดร้อยได้บ่พี่ดำ
เออ
ที่ตัวตัว
อืมเอา
ที่ตัวตัวอยู่ทั้งรถ
อืม
สวยแล้วไม่ต้องมาถามผมครับว่าขายได้แล้ว
ต่อไปเลย
บ่อะไรบ่ครับ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วแม่ผ่านสนามมาแล้ว
ตัวไหนอีกบ่ ตัวนี้บ่
สามหมื่นพันห้า
ตัวนี้นะ
ตัวผู้
ตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
ตัวนี้แหละครับสามหมื่นพันห้าครับ
โอ้นึกว่าสี่ใส่พูด
ซี่เห็นยังเนี่ยผมซี่ตัวนี้ครับเนี่ยเนี่ย
สามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยตัวผู้ตัวนี้นะ
อันนั้นแม่ลูกนะ
ชาโลเล่สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับเม็ดสี่สิบเดี๋ยวบ่นี่
ได้ได้
ได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยชาโรเล่ตัวผู้ <laughs> มาหากล้องแล้วบ่
ตัวผู้มันจะดื้อนะ
เออตัวไหนอีกบ่นี่
ผู้ในแม่ลูกหมื่นเก้า
ตัวนี้แม่นบ่
อันนี้ไม่ต้องทายหรอกครับเอาเราเอาโซลาร์กันเข้าเข้า
ใส่หมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
แองกัดนี่นะ โอ้แองกัดนี่
เขาต้องเลือก
อืม เอา ง่วงคือเสียงบูดรถไฟเด้อนี่ แองกัดลูกแรกบ่นี่ โอ้ลูกแรกลูกตัวเมียเนาะ แองกัดด้วยครับลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียสีดำๆนี่แม่นี่ลูกแรกของเพิ่นครับ แม่กับลูกสีดำคักครับแองกัดเด้อแม่ก็ประมาณร้อยเศร้า ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแข้งขาดีตอนนี้ว่ามี เท่าไหร่ก็ไหวเนี่ย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้า
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะแองกัดแม่ลูกนะครับลูกตัวเมียเด้อลูก
เคเคเค
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
มันผิดยี่ห้อเนี่ย
อืม
มันผิดยี่ห้อเด้
หมดเท่านี้เนาะ หมดเท่านี้เนาะหมดเท่านี้ เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง สามศูนย์หนึ่ง เก้าหกหกเก้า
พ่อเอ๋พ่อเอ๋
โอ้ เก้าหกหกเก้าสุดท้าย
ขายยักบาท เอาไปให้เมียเลี้ยงเหรอ
ตั้งแต่แม่ดำๆเด้อแองกัดคู่พุ่นละสองหมื่นสี่พุ่นเด้อ เอาเบอร์ห้อยไว้นี่แหละเนาะ ห้อยนัดเบ้า ลุงโพด
เท่าไหร่
อืม
ตัวนี้ขายแล้ว
<laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ ขายแล้วตัวนี้ขายแล้วครับ
โอ้สนามเฮานี่มาราธอนนี่ลีเนาะ
แม่น
เป็นแต่แข่งรถวิบากใช่ไหม ห้อยแม็ก ขายแล้วไปนี่ แม่สาวนี่บ่
วันนี้เหตุการณ์ขนส่งเนี่ย
<laughs> โอ้ ไปส้นรถบ่ไปส้นรถบ่ รถต่ำหรือไปส้นรถ อุบัติเหตุนิดหน่อยแม่สาวเนาะ แม่สาวแม่สาวสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ร้อย สี่สิบนี่บ่สามสิบห้า
อืมประมาณนี้เนาะร้อยสี่สิบเนาะเบอร์เรื่องก็ได้เนาะ
แม่นครับแต่อุบัติเหตุจังหน่อย
อายุ ประมาณจักปีนี่ ปีกว่า
อายุ ปีแปดเดือนนี่ละ
ปีแปดเดือนเพิ่นเอาอุบัติเหตุเขาเพิ่นนี่บ่
แม่นครับแม่นแม่น
ตามรถตามรถเนาะ
อุบัติเหตุการขนส่งจังหน่อย
อืมขนส่งจะน้อยราคาเลยครับ
ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวใดอีกครับบัดนี้
เหลือตัวเดียวนี่แหละ
โอ้เหลือตัวเดียว
เป็น
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
สามสี่หกเก้าครับ
สามสี่หกเก้า
แม่นครับผม
ห้อยแม็กบ้านจุมจังเด้อห้าสิบกิโลไปส่งฟรี ซาโลเล่ห้องผู้ใดครับห้องเฮาบ่
เพิ่นปิดการขายกันเหรอตัว
โอ้เพิ่นขายกันแล้ว ขายกันแล้ว รถติดบ่เดี๋ยวนี้ คู่นี่เท่าไหร่นี่ไปเป็นคู่บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ไปเป็นคู่บ่เดี๋ยวนี้
ครับผม
ได้ลูกว่ายังละตัวบ่เพียงใด
บ่ฮู้คือกันครับ
บ่รู้คือกันเบิ่งเขาเพิ่นก็ได้เบิ่งหนึ่ง ตัวนั้นลูกสองตัวนี้ลูกหนึ่งนี่ตัวนี้ลูกหนึ่งแม่นี่ แม่นี่ลูกหนึ่งแม่นี่ลูกสอง โอ้สนามแม่ เอาแม่ลูกสองตัวนี่สูงประมาณจังเม็ดสามสิบห้าได้ครับเด้อ นี่ครับเอาเขาใหญ่ๆนี่แหละประมาณจักลูกหนึ่งสองสองตัวครับเบิ่งกันเขาให้ตัวนั้นลูกหนึ่งตัว ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้ หมื่นสามพัน โอ้หนึ่งหมื่นสามพันนะครับตัวนี้ได้ได้ลูกมาสองตัวแยกไปแล้วหมื่นสามพันขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ เนาะ เออรับประกันขาได้ครับหมื่นสามพัน แม่ลูกหนึ่งเนี่ยเอาเบิ้งแม่ลูกหนึ่งแล้วตัวนี้ เท่าไหร่ตัวลูกหนึ่งนี่ ฮะ โอ้หมื่นห้า มันอ้วนก็ตัวนี้ เอา งัวผู้ใดคือเสียงรถไฟตัวนี้ เออโอ้ย ซาโดเล่ห้องว่าเป็นบูดรถไฟ โบแม็ก ว่าเป็นบูดรถไฟ เอา สองตัวหมื่นสามก็หมื่นห้าอันนี้หมื่นสามอันนั้นหมื่นห้าเบอร์โทรครับ เบอร์โทร ฮะ ศูนย์เก้าสอง หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งสามสี่ เออ พ่อหยังล่ะครับ พ่อปาน จากบัวขาวเนาะ พ่อปานจากบัวขาวด้วยครับสองตัวเอาได้ลูกมาหมดแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวผมมาทางนี้กันบ่นี่ ห้อยไดโน่บ่ได้บ่มัน สนามเล่จังหน่อยครับ สนามเล่สักหน่อย ห้อยสมโอโอ ห้อยสมปรอง ตัวใดเนี่ยครับ ตัวนี้บ่แม่สาวนี่บ่ ตัวนี้แม่สาวตัวนี้ อืม เม็ด สามสิบห้าขึ้นแม่สาว อายุปีกลัวๆเบื่อลึงได้แข้งขาดีตำนี้บ่มี มีอยู่ครับเอาตำนี้เป็นไล่ๆ ขาทกขาถอนบ่ได้ เท่าใดยังช่วงปองตัวนี้ หมื่นหกห้าร้อยได้ครับตัวนี้เด้อ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แม่สาวปีกลัวๆ หมื่นหกพันห้าร้อย แองกัดตัวนี้แม่นบ่ ใส่แม่ตัวใดก็ ใส่โรเล่นี่บ่ อันนี้บ่แม่นลูกเพิ่นบ่ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้โอ้ทางมัน ทางฉุกเฉินขนาดครับ แม่นี่นะครับเด้อ อืม บวกหลายครับกุดหวาน <laughs> เพิ่นได้ลูกจักโตไปเห็นไหมปอ โอ้ได้ลูกหนึ่ง โอ้ ได้ลูกหนึ่งอันที่สองหกเดือนแล้ว เม็ดสี่สิบหางเงาๆผมเข้าใกล้บ่ได้ครับค่าบวก นี่ครับ เท่าไหร่ครับตัวนี้ โอ้หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพัน โอ้ประกันในเลยหกเดือนเนาะหมื่นเก้าพันได้ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ เม็ดสี่สิบพุ่นละเอาโหโหเชื่องเชื่อง เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับเชื่องเชื่อง ตัวนี้บอแมน
บาทไหน
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เจ็ดสองห้า
ศูนย์เจ็ดสองห้า สองตัวเท่านี้เนาะ โทรมาหาห้อยสมปองจากอำเภอห้วยพึ่งนะครับ เอานี่แหละ ท้ายทั้งหลังนี่แหละ อันนี้ของผู้ใดครับซาโรเล่กับแองกัด
ของหมอสักใหม่
ตัวแม่บ่ ห้อยเจ้ยไปใส่แล้ววานี่ อันนี้แม่น้องเฮาบ่ซั่นนี่ พ่อใหญ่ลี่ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ลี่ได้หยังมามื้อนี่ ได้งัว โอ้ยเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เด้อ ห้อยเจ้ยบ่อยู่ครับ ห้อยเจ้ยไม่อยู่ โอ้โห มันไปหยอกเดี๋ยวเพิ่นนี่แม่ ไปไปไปมาให้หยอกกันมื้อนี่ แม่ลูก ของเฮาบ่ครับ บ่ ของเฮาบ่โอ้บ่แม่นเพิ่นมาซื้อ ของเฮาบ่ โอ้
ว่าบอลจ้าไปรถ
หวัดดีครับเป็นตะเลี่ยงอยู่แม่นบ่
เห็นครับ
เออแม่กับลูกนี่นะ
แม่กับลูกก็เปิดสิบสี่หนึ่งเนาะ
เออลูกแรกหรือลูกสองแล้วนี่
ใช้ลูกที่สอง
ลูกที่สอง ลูกตัวเมียนะครับโอ้เสือก นี่ ลูกตัวที่สองนะครับกำลังกินนมแม่อยู่ ลูกที่สองแม่กับเม็ดสามสิบตัวเมีย นะครับ เอาเอาไปเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงอยู่เจ้าของเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่าเป็นตะเลี้ยง อืม เป็นตะเลี้ยงอยู่ หมื่นสี่
ครับผม
โอ้ทวนเลย แต่ว่าต่อได้ <laughs>
สี่พันแม่หมื่น
เออเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งเจ็ด
ห้าสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน
เกินบ่เกินสองมือ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้อย
ห้อยก้อยครับ
กลอยจากแสละครับ
จาก มุกเหรอครับ
โอ้มุกดาหารห้อยกลอย บ้านคำอำเภอหนองสูงบ่
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายเลยครับ ห้อยเจ้ยไปไหนนั่นห้อยเจ้ยนี่ ร้อยเจ้ยไปใส่เนาะเห็นแต่งัวนี่แม่ มาหาซื้องัวบ่ครับ มาหาซื้อวัว ห้องห้อยเจ้ยบ่นี่แม่ ห้อยแบงแม่นบ่มื้อนี่ บ่แม่น
ผู้ใดวัวไปมันวัวไปเลยหรอ
<laughs> ผู้หนึ่งขายผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งมัน มันหลายคนบ่เจ้าของ
ยังครับยังยังยัง
อันนี้ของไผ่ครับนี่
สามห้าร้อยเพิ่นสิขายด้วยนี่
โอ้จักบาทแล้วนี่ จักบาทนี่ สิบเก้าห้าร้อยได้ลูกมาสามตัวแล้วบ่ โอ้ได้ลูกสองตัวสิบเก้าห้าร้อยลูกสองตัว
ขึ้นพร้อมเทพับ
เม็ดสี่สิบได้ตรงเนาะ สมบูรณ์ดีเนาะ ได้ลูกมาสองตัวโอ้จักเดือนแล้ว โอ้หกเดือนแล้วอันที่สามเด้อหกเดือนแล้วอืมเนาะ นี่ได้ลูกมาสองตัวนะครับ อันที่สาม อันที่สาม อันที่สามไปนะครับนี่ เอา ขาก็ดีหางกันยาวๆนี่แหละ หมื่นเก้าห้าร้อยบ่ เบอร์โทรครับ ตัวเดียวนี่บ่ เบอร์โทรครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่ศูนย์สี่ พ่อใหญ่ดอน กับพ่อใหญ่แก้วบ้านพ่อใหญ่ดอนกับพ่อใหญ่แก้ว บ้านกุดเกาะ
กุดเกาะ
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ยได้ขายให้ในกว่ามื้อนี้
ดินแดนสาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยเจ้าไม่เอาบ่
<laughs>
นี่เอาแล้วเอาผู้ไทย
เอาทั้งคุณบ่
เอาทั้งพี่บ่
ได้ยังมาบ่นี่
ขายแล้วครับ
เอา เหลือแต่เจ้าของ
แต่คนนี่แหละบ่ได้ขาย
ว่า
สว่างเด้อบ้านนี้เจ้า
โอ้ยบ่ต้อง
เออ
หน้าเพิ่นมีคู่บ้าน
ห้วย รถไฟก็มีบ่สนามเฮาเดี๋ยวนี้ วูดรถไฟบ่พุ่น
รถไฟ
<laughs> วูด วูดรถไฟใหญ่ก็มีมือตลาดกุดว่ามีหอรถไฟเข้าตลาด มันดังดีเลย
สามต้นยางไปครับสามหมื่นได้นี่
เอาห่างหน่อยบ่
ครับผมห่างหน่อย
ห่างหน่อยไปส่งอุดร
อุดรครับสามตัว นี่สามตัวครับมีสงอุดร
ห่างหน่อยไปส่งอุดร
ห้า
ฮะ
สองหนึ่งศูนย์
เอออันนี้เบอร์ห่างหน่อย
แฟนครับผม
ไปไป
อันวิ่งสามตัวดีละ
ไปส่งให้อุดร
ส่งอุดรครับ
ผ่านสกล
ไม่ขึ้นบกข้าวครับ
ผ่านสกลผ่านสกลกับบ่ส่งไปส่งอุดร
อุดรอย่างเดียวครับ
อุดรอย่างเดียวอุดรมีแนวดีบ่ ห่างหน่อย
ที่อุดร
ของดีอยู่ที่อุดร
ครับผม
ผมยาวแล้วเนาะ
ครับผมยาวแล้วครับบ่ได้ไปไป
บ่ได้ บ่ได้ไปยุ่งน้ำไผ
สีกาก็บ่
นึกว่าสึกก่อนนะ ใส่ละห้องเฮาโอ้โอ้โอ้ ใส่ละครับห้องเฮาตัวใดเนี่ย มีอยู่บ่
บ่ค่ะขายเบิดแล้ว
เอาขายหมดแล้วบ่
อันนี้ของลุงด้วยค่ะ
โอ้ใส่ของใหญ่รวยเลย พ่อใหญ่รวยอยู่ใส่ของพ่อใหญ่รวย นะ ใส่ของพ่อใหญ่รวย แม่สาวนี่บ่ บ่ครับบ่ โอ้แม่สาวแม่นี่ปีกลัวๆบ่ท่านสองปีแล้วไปนี่ ปีกลัวเม็ด สามสิบห้าขึ้นเนาะ แม่สาวปีกลัวๆเท่าใดครับราคาเพิ่น เออ หมื่นสาม แม่สาวนี่หมื่นสาม ไอ้แม่สีนี่นี่ อืม หมื่นเดียว แม่สาวนี่หมื่นเดียวเด้อนี่ แม่สาวนี่หมื่นเดียว สูงประมาณเมตรเศร้าครับแม่นี่เด้อ ซุ่มนี่บ่แม่นเนาะ แม่นสองตัวนี่เนาะ หมื่นหนึ่งกับหมื่นสามเนาะ เอาเบอร์โทรครับ เบอร์โทร เอาขึ้นมาบัญชีเงินมงบาทนี่ เบอร์ไม่บ่ เบอร์ไม่
ศูนย์หกห้า
อืม
ศูนย์หกห้า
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 หกเก้าหก
หกเก้าหก
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
หมดเท่านี้ <laughs> โทรมาหาพ่อรวยเด้อ
ครับครับผม
จากอันอำเภอผู้บัวขาวนี่เด้อเนาะ
ครับครับ
บัวขาวเด้อ
เป็นยังไงมัน
สองตัว
ย่างว่าได้ขายตัวอยู่
มากับพ่อเรืองเนาะ
ครับ
มากับพ่อเรือง
สองตัวตัวละร้อยนี่
ตัวใหญ่ๆของผู้ใดเนาะนี่ไหม
จากข้างไหน
ตัวใหญ่ๆ ห้อยแบงบ่นี่
เบิดแล้วครับผมหอยแบงเบิดแล้ว
เอาคือขายดีแท้ ขายดีตัวห้อยแบงซะเนาะหมดแล้ว เอามาทางพี่ก่อนครับบัดนี้ เอาพึ่งลงเครื่องมาบ่เดี๋ยวนี้
ได้ก่อนครับ
พึ่งลงเครื่องมาบ่
ลงเชียงตั้งเมื่อวาน
โอ้ลงเครื่องถึงวัน เอา เอา ดึกเข้าไป แนวบ่ได้ยำ
ลายเพิ่งจะได้ห้าหมื่น
คือซีเมนต์ห้อยเกษตรเนาะนี่เนาะ สองตัวนี่บ่ครับ ใส่ลูกเพิ่น ฮะ อันตัวผู้นั่นบ่แม่นลูกเพิ่นบ่ ตัวพุ่นบ่ลูกเพิ่นน่ะ โอ้ นี่แม่เพิ่นนอนนี่เนาะ เพิ่นห้นหาลูกบ่ฮู้จั่งใด
ว่ามันนั่นอะไรนะซื้อ
บ่บ่เคยเข้ามาตลาด
เคย
ซาโลเล่
ครับงัวบ่เคยเขาเมืองหลวง
บ่เคยเข้าเมืองหลวง อยู่แต่ชายแดน
อยู่แต่ชายแดน
อันนั้นลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกสองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองนั่น
ครับแม่น
ตัวเมียนั่นน่ะเนาะ
ตัวเมีย
โอ้อันนี้แม่เพิ่นเด้อ ได้ลูกสองตัวครับ เบิ่งแม่เพิ่นก่อนเพิ่นห้นครับเพิ่นบ่เคยเข้ามาในเมืองหลวง อืม อืมเอานี่แม่เพิ่นเด้อนี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นนี่ เป็นชาโรเล่ครับลูกเป็นมั่นเล่เอาเป็นตัวเมียได้ครับเด้อ ลูกมั่นเล่ตัวเมียอืมเอา นี่ ตัวนั้นเพิ่นขายแล้วครับตัวนั้น แม่ลูกเท่าไหร่ครับ แม่ลูกเท่าไหร่
อยากเศร้าซีครับ
แม่กับลูกนี่เศร้าซี อืมเศร้าซีเด้อนี่ นี่แม่เพิ่นเนาะเศร้าซี กันเพิ่นยังได้แต่ลูกแยกให้อยู่บ่
แยก
เท่าใดลูกเพิ่น
เก้าพัน
เก้าพัน เก้าพัน ตัวนี้ขายแล้ว
ขายแล้วครับ
อืมแม่ลูก สองหมื่นสี่
ครับสองหมื่นสี่
แต่ว่าถ้าเอาแต่ลูกคือเก้าพันบาท
เก้าพันบาท
เบอร์หมดเท่านี้ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
หกศูนย์สี่ศูนย์
หกศูนย์สี่ศูนย์
ครับผม
เอาจากได้เด้อชาโลเล่ลูกเพิ่นก็สิเป็นมันเล่เนาะ อืม
นี่แหละ
เล่เลยบ่
ครับแม่น
อืมเอาโทรมาหาห้อยเกษตร
ครับผม
วันกุดวานี่ละ อ่ะขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณหลายๆอันนี้มันห้องห้อยเจ้ยเพิ่นมาหรือบ่นี่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ได้เมื่อกี้นี่
ห้อยเจ้ยนะ
เจ้ยกำลังอยู่นี่
ไปส่งงัวบ่ อ่ะ จบคลิปที่หนึ่งไว้ซ้ำนี่ได้ครับ ว่าจิทายงัวห้อยเจ้ยบ่อยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับจบคลิปที่หนึ่งจะมีคลิปที่สองนะครับ แต่ขอให้พี่น้องติดตามคลิปที่สองนะครับ นะครับทายละหลายแบบครับให้พี่น้องเลือกเบิ่งนะครับ สวัสดีครับ